สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าต๊ะชนบทมาแล้ว ยายไปรดผักมาแล้วยายก็จะมาเอากล้องไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดู ดูมันอยากจะร้องไห้ ร้องไห้ซะตอนนี้ดีไหม <laughs> อาติโชคยายกลางวันเอาไปไว้ข้างนอกมันเสือกลืมเอ้ย ดู แต่ก็ยังว่าอะไรเห็นไหมปลูกจนใหญ่จนอันนี้เม็ดมันเหลือล็อกยายถึงเอามาเพาะไว้เนาะ เอาไปไว้ข้างนอกแล้วลืม นี่ จะรอดไหม ถึงไม่รอดตอนนี้เอาไปปลูกอีกก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเด็ดไปใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ขึ้นช่าย เนาะขึ้นช่ายเราจะอร่อยกว่าขึ้นช่ายฝรั่งเนาะ นี่ขึ้นช่าย แล้วนี่ก็พริก อันนี้พริกนะคะนี่พริกอันนี้นี่ไม่รู้ว่าใช่ของคุณแกะกล่องให้มาหรือเปล่านี่กำลังขึ้นมาอีกอันหนึ่งนี่ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าหรือว่าต้นพริกตัวนี้มันกระโดดไปทางโน้นยายก็ไม่แน่ใจเนาะพริกสเปนไม่รู้ใช่เปล่า อันนี้มะเขือเทศเนาะตอนยายเพาะยายไม่ได้ให้ดูมะเขือเทศเพาะทีหลังเพราะว่ามะเขือเทศมัน ปลูกยังไม่ได้ตอนนี้ต้องรออีกนาน อันนี้มะเขือ มะเขือยายจะบอกว่ามะเขือไม่ขึ้นเนาะ มะเขือกับ กะเพราหมดอายุไม่ขึ้นนี่ใบแมงลักเห็นไหมสวยแล้วยายเอาไว้อย่างนี้แหละยายไม่แยกเดี๋ยวให้มันได้เวลาปลูกยายก็ไปแยกแยกปลูก อันนี้โหระพา เนาะ อันนี้พริกดูพริกมาลัยเอามาให้ยายอันนี้คือพริกของมาลัยเนาะ วันนั้นมามาลัยก็เพาะช้าเหมือนกันแหละยังเล็กๆอยู่เลย อันนี้ก็มะเขือเทศเหมือนกันเนาะเพื่อนๆมะเขือเทศ เนาะโน่นข้างนอกข้างนอกโน่นยายเอาไว้ตลอดไม่เป็นไร ยายแยกจากพวกนี้เนาะวันนั้นที่แยกให้ดู ตัวที่มันอยู่ในกระถางมันก็จะใหญ่ๆหน่อยเพราะรากเพราะรากเขาไม่ได้ขาดเนาะ แต่ว่ามันก็จะ ไม่ใหญ่มันก็จะอยู่เท่านี้เนาะ แต่เทเราเอามาเราเอามาแยกอย่างนี้พอเรามาแยกอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ พักฟื้นก่อนเดี๋ยวเขาฟื้นตัวเขาก็จะใหญ่ไวเนาะเนี่ย เนี่ยสลัดไม่เห็นเป็นไรเลยมันทนหนาวได้นี่ เห็นไหมยายเอามาไว้อย่างนี้เห็นโตแล้วนี่เดี๋ยวจะได้เอาไปปลูกแล้วนี่ ไม่ต้องมาแยกเลยสลัดนี่ อันนี้สลัดของคุณแกะกล่องให้ยายมานะเนี่ย เนาะ เฮ้ยอันนี้ทำไมมันเหี่ยวเหี่ยวแล้วนี่ เดี๋ยวต้องเอามาปลูกใหม่แล้วนี่ ไม่รอด เนาะ ไป เดี๋ยวไปดูผักกันไปรดผักกัน มา น่าจะทุ่มน่าจะทุ่มกว่าแล้วเพื่อนๆหนึ่งทุ่มกว่าแล้ว ดอกฟันสิงโตมันมันยุบแล้วเนาะแถวนี้ถ่ายให้ดูบ่อยแล้วเอาก็ให้ดูบรรยากาศตอนทุ่มกว่าๆนิดหน่อย ยายจะอันนี้คือคือว่าจะมาอัปเดตให้ดูอัปเดตผักที่ปลูกไว้เนาะ แล้วยายก็จะเล่าให้ฟังว่า เนี่ย ตั้งแต่ยายมาได้เดือนกว่าๆนิดๆแล้วนะ ได้เดือนกว่านิดๆกระเทียม ยายยังไม่เคยรดน้ำนะตั้งแต่มาเนี่ยครั้งแรกวันเนี้ยวันแรกที่รดน้ำกระเทียมเพราะอะไรเพราะฝนมันไม่ตก ยายเคยเล่าให้ฟังอยู่เสมอว่า ผักอยู่นี่ น้ำไม่ค่อยได้รด ถอนแต่หญ้าออกอันนี้พอฝนไม่ตกหญ้ามันก็ไม่ค่อยขึ้นเนาะ เนี่ยวันแรกที่ยายรดน้ำกระเทียมเนาะรดรดยังไม่เสร็จเนาะ กระเทียมครั้งแรกแล้วก็สตรอเบอรี่ก็ครั้งแรกที่รดตั้งแต่มาเป็นเดือน เนาะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ยายรดแล้วเมื่อตอน เมื่อตอนสายๆหน่อยเพราะว่า รดเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวแต่ยายก็รดนิดๆหน่อยๆไม่ได้รดแบบชุ่มฉ่ำนะเพื่อนๆรดแค่ตามกอกอมันแค่นั้นแหละเพราะว่าอากาศมันเย็นมันก็ชื้นอยู่ได้ถึงข้างในเนาะรดเยอะเดี๋ยวก็ หญ้าขึ้นเต็มถ้าเรารดแบบเต็มที่เลย แล้วก็ เนี่ยยาย น้ำที่ยายรองไว้หน้าฝนน่ะในถังสองถังหมดแล้ว รดหมดแล้วเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ตกก็เดี๋ยวจะต้องใช้สายยางรดแล้ว เนาะ ใช้สายยาง นี่ไงสายยางยายก็ถ่ายให้ดูบอกว่า สายยาง สายยางมาจากนู่นแหละสายยางมาจาก มามาจากเอ่อ บ้านเนาะ เดี๋ยวยายจะอัปเดตให้ดูเนาะ คือ หนึ่งหนึ่งเดือนกว่าๆที่ยายมายายรดน้ำครั้งแรก กระเทียมสตรอเบอรี่แล้วก็ หน่อไม้ฝรั่ง แต่พวกนี้ พวกนี้ตั้งแต่ยายปลูกมาน่าจะรดได้สักสามสี่ครั้งแล้วมั้ง มาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู อันนี้ก็คือสลัดเนาะสลัดขึ้นแล้วนี่ สลัดเนาะเริ่มขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วแต่ดีฝนไม่ตกก็ดีอย่าง ถ้าฝนตกเปียกๆก็ สำคัญอยู่ที่ตัวทากเพื่อนๆ ตัวทากมากินไปหมดถ้าฝนตกเปียกๆเนาะ อันนี้น่าจะเป็น นี่ไง จำได้ไหมเพื่อนๆลองทายลองช่วยยายทายแถวนี้ยังไม่ยังไม่เห็นขึ้นแต่ตรงนี้ขึ้นแล้วเนี่ย อะไรนะยายว่าคะน้ามันใช่ไหม ทำไมยายเพาะมันไม่ขึ้น ทำไมตอนนี้มันขึ้นอ่ะนี่ ไม่รู้ว่าคะน้าหรือเปล่าต้องไปดูในคลิปแล้ว อันนี้ อันนี้บิดรูด นี่บิดรูดขึ้นแล้ว บิดรูด อันนี้มายังไม่ขึ้นเพื่อนๆเอ่ออะไรนะเรียกว่าอะไรนะ หัวไชเท้ายังไม่ขึ้นขึ้นแต่ radish ที่ยายเอา radish มาเสริมนะเห็นไหม หัวไชเท้าอันนี้ radish ขึ้นเพียบเลยแต่หัวไชเท้ายังไม่เคยยังไม่ขึ้น เนาะ อันนั้นก็ นี่ ผักพวกนี้ อันนี้ไม่ติดลมเราก็ไม่ต้องปิดปล่อยไว้งี้แหละเพราะว่าเขาไม่ได้ติดลม เนาะ อันนี้ก็ นี่ สวยแล้วเห็นไหมสวยแล้ว ถั่วลันเต้า ถั่วลันเต้านี่ เดี๋ยวยายก็จะถอนไอ้นี่ทิ้งแล้วนี่ไอ้ กระลำดาวนะเดี๋ยวก็ถอนออกแล้วดิสองสามต้นนี้เนาะ รอให้พวกนี้โตใหญ่ รอมันใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่ง นี่หน่อไม้ฝรั่ง พรวดพราดพรึบเลยถ้าอากาศร้อนๆนะรอแต่จะตัดอย่างเดียวแล้วเพื่อนๆ เนาะวันนี้นี่เห็นไหมนี่มัน วันก่อนนะมันหนาวนี่ เห็นไหมนี่อันนี้ก็ไม่ไหวนี่ เดี๋ยวก็เวลายายเดี๋ยวยายมาตัดพวกนี้เดี๋ยวจะตัดทิ้งนี่ เหี่ยวหมดนี่เหี่ยวหมด เนาะ นี่แรดิช รอบแรกที่ปลูก ของคุณแกะกล่อง มันไม่ค่อยสวยมัน ไหนละมัน มันกระเทินกระเทินอยู่นั่นแหละนี่ เนาะ มันนี่เห็นไหมมันมันสู้หนาวไม่ได้ เม็ดมาจากเมืองไทยสู้หนาวไม่ได้เห็นไหมนี่ มันเกรินเกรินอยู่อย่างนั้นเลย มันไม่สวยดูดูต้นอวบๆทั้งนั้นเลยน่าเสียดายเนาะเพื่อนๆนี่ อวบๆทั้งนั้นเลยนี่นี่ดู นะอืม อืม นี่ อวบๆทั้งนั้นเลย อืม เออคงอีกไม่นานหรอกเนี่ยมาพรวดพราดพรึบนี่ต้องตัดทิ้งพวกนี้นี่ ตัดทิ้งตัดทิ้ง นี่ แรดิช อีกไม่นานเดี๋ยวก็กินไม่ทันแล้วเนาะตรงนี้อีกร่องหนึ่งแล้วไหนตรง ตรงไอ้นั่นอีกล่ะ ไอ้รูบับยายปีนี้ไม่สวย ใครเห็นรูบับยายเมื่อปีที่แล้วปีนี้มันไม่สวยเพราะอะไรยายเพิ่งจะยายคิดยายแต่ปีก่อนก่อนนนเพียบเลยเนาะปีนี้ดู คิดว่าเมื่อปีที่แล้วมันเจอไอ้นั่น เจอลูกเห็บ เนาะปีที่แล้วมันเจอลูกเห็บมันเกือบตายเลยเห็นไหมขนาดมันสวยๆทั้งนั้นเลยมันเจอลูกเห็บ คือมันเจอลูกเห็บ มันไม่ได้ตายเองโดยอัตโนมัติ <laughs> มันเจอลูกเห็บใบมันเละหมดเลยเห็นไหม มันเลยปีนี้มัน เลยเกือบตายเลยเห็นไหมมันไม่สวย เห็นไหม ถ้าใครได้ดูคลิปของยายปีก่อนๆนั่นโอ้โหเพียบเลยไอ้ตัวนี้ของยายเนาะ ไอ้ตัวรูบับเนาะเพียบ เนาะ ปีนี้น่าจะจะแนงด้วย <laughs> จะแนงอะไร เพื่อนยายเพื่อนยายเขาบอกว่าเออ เพื่อนยายที่เล่นกีฬาด้วยกันนะ เออ ปีที่แล้วยายเอาไปให้เขา ปีนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าแฟนเขาเขาบอกว่าแฟนเขาถอนรูบับเขาทิ้งหมดเลยเขาว่าอย่างเงี้ยถ้าบ้านยายมีเยอะ <laughs> เอาไปให้เขาด้วยนะเขาว่าอย่างนี้เนาะเออเพื่อนยายมันเลยจะแนงบ้านยายเลยมี <laughs> มีมาเยอะปีนี้ <laughs> เนาะเออ ได้ยินเสียงนกไหมเพื่อนๆ อากาศดีดีเนาะ นกมันชอบร้องตอนเช้ากับตอนเย็นนี่แหละ ไปหารดน้ำดีกว่า ดูหญ้าดูหญ้า เขียวกระจีเลย มันมันมันอะไรนะที่เดิมๆแต่คนละเวลามันก็คนละอย่างกันเนาะ เนี่ย ตอนเที่ยงมันก็อีกอย่างหนึ่งตอนเย็นมันก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ บรรยากาศ คิดถึงสมัยเด็กๆเนาะ พากันวิ่งเล่นกันเนาะน่าจะสนุกเนาะ <laughs> น่าจะสนุกรดน้ำก่อน มาได้ช่วยยายรดน้ำหน่อยเพื่อนๆ วันนี้เนาะ <laughs> มันไม่มีผักจะกินแล้วนี่ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นยอดแตกยอดมานะ ไม่มีผักจะกินแล้วนะเนี่ย อุตส่าห์รดน้ำให้นะ จะบอกให้ <laughs> ไม่ขึ้นมาเดี๋ยวจะตีให้นะเนี่ย ข้างบ้านเขาได้ยินดีนะที่มา ดีนะที่เป็นภาษาฝรั่งนะ ถ้าคนไทยเขาหัวเราะยายแล้วนี่ คุยอยู่ได้คนเดียว <laughs> รดน้ำมือหนึ่งถือบัวมือหนึ่งถือกล้องปากก็พูด <laughs> ไปแค่นี้แหละเดี๋ยวยายไม่มีมือแล้วนายายจะเทน้ำใส่บัว <laughs> นายายน่าจะเทน้ำใส่บัวเนาะ แค่นี้แหละเพื่อนๆ นี่บรรยากาศ นั้นแทน ทาแรนแทนแทน ให้ดูบรรยากาศอีกหน่อยเดี๋ยวก็จะคิดถึงคิดถึงละ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึง